ครับสวัสดี FC ของบ่าวจอบอน มื้อนี้บ่าวจอบอน มาเล่นสวนของลุงครับ เลยมาพ้อป่าบักเขีย งาม เลยมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งครับ ขอบคุณเด้อครับที่เข้ามาให้กำลังแรงใจของบ่าวจอบอน ตอนนี้93คนแล้วครับกำลังทะยานเข้าไปเรื่อยๆครับ ใกล้สิพอ100คนแล้วครับ เดี๋ยว ครบ 1,000 คนเดี๋ยวบ่าวจอบอนที่เฮ็ดตามความเว้าครับ เฮ็ดเสียแจกครับไปครับเบิ่งบรรยากาศของป่าบักเขียครับ มาเด้อครับสนใจ อยู่บ้านโนนคูนตำบลบ้านขามครับหมู่3ครับ มาทางฝ่ายน้ำล้นครับพ่อโลด บอกว่าบ่าวจอบอนบอกมาซื้อว่าไง บ่แพงครับ20 บาทเพิ่นก็ขายครับ นี่ครับ ปลาบักเขีย ปลาใหญ่อยู่ครับ พูดไปพาไปเบิ่งบักฮุง บักเขียครับบักเขีย บักเขียบักเขีย อุ้ยนี่บักเขียครับอีหลีอยู่ เบิ่งครับเบิ่งหน่วยบักฮุงพูดนะ ดกครับดกใบก็ใหญ่ครับบักฮุงพันธุ์หยังบ่นี่พันธุ์อีโก้ไงบ่นี่ พอได้อยู่ครับบักฮุงก็เลย บักเขียก็งามครับ บักบวบก็มีครับ บวบเพิ่นเก็บเพิ่น ขายอยู่ครับ กล้วยก็หลายครับงามครับงาม บรรยากาศยามมื้อเช้า9 นาฬิกาครับ ครับตัว เขียคืนหลายเนาะ
โอ้ยอีปุยนุ่น
ปุยนุ่น เฮ้ยสื่อไหมพระไพเราะธนหู
สั่งมานั่นอีปุยนุ่น เอิ้นอีได้บ่เอิ้นอีมันบ่ฟัง
ที่
มันมาให้เอิ้นอี
ที่
เอิ้นนุ่นนุ่นมันบ่สนใจบ่เอิ้นอีปุยนุ่นหยุดยากเลย
<laughs> โอ้ผักสวนครัวครับ หลายอย่างหลายแนวอยู่ครับ บักถั่วกำลังปลูกครับงามอยู่ครับ หลายครับ ผักสวนครัวโรยกินได้ครับบรรยากาศ สวน กล้วยหอมก็หลายครับ ในหมู่บ้านนี่แหละครับบ่ไกลครับ ประมาณ100กว่าๆนี่นะครับ จากทางดำมา เนี่ยครับ สภาพโดยรวมครับ ต้น ลำไยก็มีทุเรียนก็มีครับ บักบวบนี่ สักทีไหวแน่แล้วล่ะ มันใบมันตายไปแล้ว ปุ๋ยนุ่น อีปุ๋ยนุ่น ปุ๋ยนุ่นปุ๋ยนุ่น ปุ๋ยนุ่นโอ้ยมันอยากเข้านะ อีปุ๋ยนุ่น ซื้อมานะครับบ่ได้ด่าคน <laughs> ปุ๋ยนุ่นปุ๋ยนุ่นอีปุ๋ยนุ่น นี่นะครับ สภาพโดยรวมครับ มากับรถคู่ใจคือเก่าแล้วครับ นี่ครับรถคู่ใจ สามล้อครับ ไปทางไหนก็มีแต่เพิ่นนี่นะพาไปครับ ก็ไปไกลบ่ได้เพราะว่ามีคนป่วยอยู่บ้านครับ ต้องได้เบิ่งในแง่งผู้เฒ่าอยู่บ้านครับ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับเด้อถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นำแน่ ฝากช่องนำครับ บ่าวจอบบอนมิวสิกครับ YouTube กับจอบบอนมิวสิกคือกันครับ แต่ว่าบ่ได้ใช้บ่ได้สร้างรายได้ครับ YouTube เฟซปานใดหรอกครับมา เฮ็ดแต่ YouTube นะครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ กราบสวัสดีครับ